ไป
พีกระปัดสูไม้อาริดอย
พูดอะไรของมันวะ
ฮะ
พีกระปัดกระพัดกระปีสูไม้อาริดอยใส่หมูอร่อยดี อุ้ยนี่เป็นเป็นแขกที่กินหมู
เป็นแขก
หาที่นี่กินยาก
ทำไม
โอ้เห็นหมูไม่ได้เลย
เห็นหมูไม่ได้เลย
ถ้าเห็นหมูนี่ต้องวิ่ง
อ๋อเป็นแขกวิ่งวิ่งหนีหมู
วิ่งไปจับมันมา
เอ้า
ไปจับให้คนอื่นผมไม่กิน
นี่นี่อยากรู้เป็นแขกกินหมูไม่ได้
อ๋อ
ถ้าหมูมาโดนมือเนี่ย
โอ้มือพอง
โอ้ ถ้าหมูโดนปาก
ปากพอง
ถ้าหมูโดนคอ
กลืนเลย
เอ้า กึ่งไหม
ไม่กลืนเดี๋ยวคอพอง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแขกอยากรู้เหลือเกินชื่ออะไร
อ๋อชื่อกระติก
อ๋อชื่อกระติก
ครับ
มีมีพ่อไหม
พ่อพ่อกระป๋อง
อ๋อมีปู่
ปู่กระเป๋ง
ย่าล่ะ
ยากะลี เลิกแล้ว
กาลีกาลี
กาลี
เออ
กาลีมีนา
อ๋อ
จ้า
มาจากเมืองอะไรเนี่ย
อ่ะเมืองเมืองอาหรับ
เมืองอาหรับเมืองบอมเบย์บอมเบย์อ๋อ
จ้า บอมเบย์จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรมาฝากไหมวันเนี้ย
อ๋อมีหีบประดับมุกกระโปรงประดับเพชร
เฮ้ย มีอะไรมาฝาก
หีบประดับมุกกระปุกประดับเพชร
อ๋อ
หีบประดับ
อ๋อหีบหีบประดับมุก
หี หีบหอยหีหีบหีบ
เออ เดี๋ยวสะกดไปดิ
หีบ
สะกดภาษาไทยได้ไหม
หอยหีบสระอีบอใบไม้หีบหรือจะให้เอาสระอือมามันก็ไม่เป็นหีบสิ
อยากรู้อยากรู้เราอยากรู้ว่า
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยเงินเนี่ยเขาเรียกเป็นบาท
ครับ ครับ
อย่างบ้านแกเนี่ยเรียกอะไร
อ่ะเรียกเป็นรูปี
โอ้
รูปี
รูปี
หนึ่งรูปี
สิบสองรูเดือน
สิบสองรูเดือนล่ะ
สามร้อยหกสิบห้ารูวัน
สามร้อยหกสิบห้ารูวัน
เจ็ดรูป้า
เจ็ดรูป้าล่ะ
ห้ารูกูมั้ง ถามก็ไม่มีรูตอบแล้ว
ไอ้ที่ไปโมโหเจ้าเลย
วันนี้ไม่ได้มามือเปล่าไม่ได้มามือเปล่า
เจ้าก็อยากรู้
อ๋อไม่ได้มามือเปล่าด้วย
เอาของมาโชว์
มีอะไร
แขกต้องเป่าปีฮะ
อ๋อเป่าปีแล้วงูจะขึ้นมานะ
อ่านี่เป่าแคนเมื่อวานไปเล่นสุรินทร์
ว้าว
เอออ๋อ
เป็นไง เป็นไง
วันก่อนไปเล่นสุรินทร์เนี่ยซื้อแคนมา นี่
ไม่เอาปีอะ
ไม่ไม่ปีปีซ้ำเขานี่
แล้วทำไมต้องมีแคน
เนี่ยเอ้าก็จันน่ะเป็นคนมีกินไม่เคยอดอยาก
ทำไมอะ
ไม่ขาดแคลน
แล้วไปไม่ซื้อเองมึงไปยืมน้ำชัยไปอะ ไอ้ที่ ไม่เคยขาดแคลนแต่ยืมน้ำชัย อย่าตบอย่าตบอย่ากลั่นแกล้งใครมีวิชาอย่ากลั่นแกล้ง
อันนี้อย่ากลั่นแกล้งกัน
โอ
อันเนี้ยอ้ยากอยากรู้เหลือเกินมันคืออะไรเนี่ย
กระทืบเจ้าดีไหมเนี่ยบัตร
มันเล่นเนี่ย
เดี๋ยวมา
งอนงอนเดี๋ยวพาไปเที่ยวกะลี โชว์ก่อนโชว์ก่อน
มีของอย่ากลั่นแกล้งกันนะจ๊ะจ๊ะ
ไอ้ชิบหายพ่ออ้อมกัน
เครียดเครียดหนัก
เอามือไก่เนี่ยเอาตีนไก่
สำหรับพี่รักโยม
ครับ รับรางวัลครับ ครับผมขอบคุณครับ
รางวัลป่ะพ่อรางวัลป่ะเดี๋ยวตู้โชว์ก่อนตู้โชว์ก่อน
ถ้าพ่อตบรางวัลนะเจ๊โอ้งูมันยังไงกระเป๋าไม่ขึ้นทำไมได้รางวัล
อ๋อ
เอามีของจากการแกล้งกัน
เอาโชว์โชว์
ปีเมายัง เดี๋ยว โอ้ของจริงของจริง
เอา งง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 
ตัวใหญ่เลยงูเนี่ย
งงสุดยอดไหม ขอบขอบคุณขอบคุณ
ไอ้ขอเที่ยวขอเที่ยว
เอา
เออ
ถ่ายพ่อถ่ายคลิปไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยถ้าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวของเข้าเดี๋ยวของสลับกันให้รถไฟไปก่อน
อ๋อ ไปก่อน
ต้องให้รถไฟไปก่อน
เออเออเออ
หาดูยากนะ
จริงอ่ะ
อ่ะพร้อมยัง พร้อมมาปีมา
อ่ะ
โอ้โห เอามาดูสิ
พอพอพอ ของตีปีน้อยของตีปีน้อย
มัน มันดิน
งู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ทำลายคน
รักโยม
สงสัยต่อยต่อยกระตาเบิ้มแล้วมั้ง
ไม่ลงตัวไม่ลงตัว
อ่ะอันนี้โชว์ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
รอบเดียวรอบเดียว
พอถ่ายคลิปไว้เลย
โอเคโอเค
อ่ะ เอกนามากระตาย ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว หลับไปแล้วเหรอ
งูหลับงูหลับ
อ๋อต้องปลุกกระถางปลุกกระถาง
งูหลับงูหลับ
ใกล้ตีหนึ่งแล้วมันง่วงนอน
ง่วงนอนอย่าว่าแต่งูง่วงเลยกูก็ง่วง สุรินทร์กูหลับแม่งยันสี่โมงเย็น แม่งยังไม่ถึงบ้านเลย
ก็คือไม่หลับไม่นอน
ไกลที่ผายเลย ปีพร้อมมา
โอ้โห อามางูงู อ้าว
งูงู
งูมันหายไปแล้วไอ้แขก
งูขาดไปแล้วเฮียในเขาสาร